และนะออกลายผ้าไหมนี้นะครับโดยเยาวชนและพี่น้องชุมชนตำบลตะเบานะครับ
ตาเบาถิ่นฐาน นมัสการหลวงปู่กัน สืบสานงานประเพณี มีงานแซมโดนตา น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ชื่อเสียงเลื่องลือ เฮาปรึงกระไป นะครับท่าทางไร่รำนะครับอันดับแรกก็จะเป็นนะครับท่าทางไร่รำของนางอัปสราหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นนะครับท่าทางไร่รำในชุดตะเบาภูมิใจ ซึ่งนะครับพี่น้องชาวตำบลตะเบาร่วมกันแต่ง นะครับครอบคลุมนะครับกิจกรรมและก็พิธีกรรมต่างๆของตำบลตะเบาเรานะครับ โดยได้มีคุณแม่น้ำพึ่งสุรินทร์นะครับท่านถ่ายทอดน้ำเสียงอันไพเราะนะครับให้กับเพลงตะเบาภูมิใจเรานะครับ ซึ่งนางรำนะครับในวันนี้นะครับชาวตะเบาเราได้รับ ความร่วมมือจากลูกหลานนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนจากโรงเรียนตะเบาวิทย์กลุ่มสตรีนะครับกลุ่มอสมนะครับเจ้าหน้าที่พนักงานอบต.ตะเบา นะครับกลุ่มแม่บ้านเรานะครับ80ชีวิตนะครับที่จะมารำให้กับคณะกรรมการและพี่น้องชาวอำเภอปราสาทได้ชมนะครับถึงความสวยงามนะครับอ่อนช้อย ชาวตำบลตะเบาเรานะครับก็จะมีหน่วยงานราชการนะครับสังกัดกระทรวงกลาโหมอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับก็คือนปค54นะครับวันนี้ท่านได้ส่งกำลังพลนะครับมาร่วม กิจกรรมในงานของดี 80 ปีอำเภอไม่ใช่สิของดีอำเภอปราสาทของปี 2566 นะครับ ต้องขอบคุณนะครับถือว่านปค54ก็อยู่ในพื้นที่ของตำบลตะเบานะครับ
หลวงปู่กันที่ยึดเหนี่ยวจิตใจลูกหลานหญิงชายรวม
ชุดแต่งกายของนางรำนะครับก็ถือว่าเป็นนะครับผ้า โฮลผ้าสิ้นนะครับที่พวกเรา ทอขึ้นเองใน พื้นที่ตำบลตะเบาเรานะครับ
แต่บุญตาตะเบาเรานี้ยิ่งใหญ่นักหนาหาได้น้อย
ซึ่งตำบลตะเบาเรานะครับมีของดีมากมายนะครับโดยเฉพาะงานเฮาพลึงกระใบถือว่าเป็นงานที่สำคัญและงานสร้างนะครับชื่อเสียงให้กับตำบลตะเบาเราสร้างนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเป็นแหล่ง สร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกงานหนึ่งนะครับชาวตะเบาเราจะจัดงานเฮาพลึงกระใบอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมของทุกปีนะครับวันนี้การจำลองการเฮาพลึงกระใบนะครับเราได้จัดเครื่องเส้นนะครับเกือบ 100% นะครับพราหมณ์ประกอบพิธีถือว่าเป็นพราหมณ์จริง นะครับบทสวดจริงนะครับเพียงแต่กระบือมาประกอบพิธีตรงนี้ไม่สามารถที่จะเอากระบือตัวจริงขึ้นประกอบพิธีตรงนี้ได้ นะครับ
เรียกขวัญเฮาปลึงกระใบละใบละบือลือซาคงรักจันโล ตำบลตะเบาช่วยเคียงร้อยตรังอ้อยเจริญรุ่งเรืองวัฒนาตำบลตะเบาช่วยเคียงร้อยตรังอ้อยเจริญรุ่งเรืองวัฒนา
ถ้าท่านมีความสุขประทับใจขอเสียงปรบมือให้กับชาวตะเบาหน่อยเร็ว นะครับสวยงามนะครับ
ตาเบาตาเตียวโชคสบายบรรลุกันตาหากระเพอรอผู้จราภูมิสตึงละเบิงน้องจองวางประปูตำคุก
ขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอปราสาทนะครับอำเภอข้างเคียงและพี่น้องจังหวัดข้างเคียงนะครับที่มาร่วมชมร่วมเชียร์และให้กำลังใจกับพวกเราชาวตะเบาตรงนี้นะครับสวยงามนะครับ ทางนี้ทั้งนั้นนะครับเป็นการนำของนายกเนตรภาบุญจาและกำนันสุรเชษฐ์รัตนวรรณ
ตำบลตะเบาอำเภอปราสาทถิ่นแห่งนักปราชญ์ยอดภูมิปัญญาคำขวัญอำเภอปราสาทนั้นหนา
นะครับ นายสุรเชษฐ์รัตนวรรณนะครับกำนันตำบลตะเบาและนาง เนตรภาเหมือนพระจานายกการบริหารส่วนตำบลตะเบาเรานะครับสามารถที่จะดึงจิตใจของพี่น้องชาวตะเบานะครับให้ความร่วมมือในการร่วมงานของดีอำเภอปราสาทนะครับประจำปี 2565 ตรงนี้ได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการ 166 ตำบลตะเบาถือว่าเป็นตำบลที่มีชื่อเสียงด้านกระบือหรือควายไทยนะครับ การ มีงานประจำปีหรืองานเฮาพลึกกระใบ นะครับประจำทุกปีก็ถือว่าเป็นการสร้างจูงใจให้กับพี่น้องชาวตะเบาเหล่านี้นะครับมีกำลังใจที่จะอนุรักษ์ควายไทย นะครับให้เจริญเติบโตในพื้นถิ่นให้มากขึ้นนะครับซึ่งวันนี้ ไม่ใช่ว่าตำบลตะเบาเราเอามาเฉพาะหุ่น นะครับแต่เราเอากระบือหรือเอากระใบตัวจริงนะครับไม้คณะ